นะตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยรูปหล่อ ตัวนี้เรียกอะไรเอ่ยโอ้ยน้ำจิ้มน่ารับประทานกันเลยทีเดียวน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรครับเนี่ยคุณลูกค้ามาร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับผม
อร่อยครับ
อร่อยนะครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาทค่ะ
ชิ้นละ 10 บาทนะวันนี้ได้ค่าแรงเท่าไหร่เนี่ยมาเนี่ย ไอติมแท่งหนึ่ง
อ๋อทำไมพูดถูก
<laughs> หม้อเบอร์อะไรเนี่ยป้าขอดูหน่อยทางร้านใช้เป็นพ่วงข้างครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตร้าน ไก่ทอดไส้กรอกทอดครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้นี่
เอาละไม่เป็นไรเหรอ
กำลังทอดกันเลยนะสวัสดีรูปหล่อสวัสดีด้วย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าครับสวัสดีครับผมโอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังทอดนะตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยรูปหล่อ ตัวนี้เรียกอะไรเอ่ย
เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ปลานะอันเท่าไหร่ครับ
อันละ5 บาทจ้า
อันละ 5 บาทนะ โอ้ยน้ำจิ้มน่ารับประทานกันเลยทีเดียวน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรครับเนี่ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มมะขามจ้ะ
โอเคทำเองไหมครับ
ทำเองค่ะ
ทำเองนะ คุณลูกค้ามาร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับผม
อร่อยครับ
อร่อยนะครับโอเคยังไงก็แวะมาอุดหนุนเรื่อยๆแล้วก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหอันนี้เป็นไก่ทอดนะชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาทค่ะ
ชิ้นละ 10 บาทนะโอเคเลยโหไม่เจอกัน
จ้ะ ข้าวเหนียว 5
หลายวันนะ
ค่ะ
โอเควันนี้มาอัปเดตนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้วันนี้ก็มีข้าวเหนียวด้วย
จ้ะ
แล้วตัวนี้เป็นลูกชิ้นอะไรครับเนี่ยคุณป้า
อ๋อแล้วนี้ลูกชิ้นกุ้งค่ะลูกชิ้นระเบิด
ลูก ชิ้นกุ้งลูกชิ้นระเบิดอันเท่าไหร่ครับ
จ้ะ อันละ5 บาทจ้า
5 บาทตัวนี้ครับ
5 บาทเหมือนกันค่ะนี่ลูกชิ้นปลานี่ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อปูอัดฮอทดอก
ตัวนี้เป็นอะไรนะเนื้อ
เนื้อค่ะ
อ่าฮะตัวนี้
อันนี้ฮอทดอกแหลมทอง
ครับตัวนี้ครับผม
อันนี้บาร์กี้
สีชมพูอะไรฮะ
สีชมพูก็บาร์กี้มันสีชมพูเดียวกันอันนี้ปลานี่ปูอัด
อ๋ออย่างเดียวกันนะ หมูอัดนะ
จ้ะ
เป็นไงบ้างคุณป้าช่วงนี้
ก็พอได้ค่ะ
พอได้นะเพิ่งขายก็ต้องทำใจหน่อยนะต้องอดทนนิดนึง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอเค แล้วตอนนี้ยังขายช่วงเวลาไหนฮะเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้3 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มค่ะ
3 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะโอเคแล้วช่วงเช้าขายที่ไหนครับ
จ้ะ ช่วงเช้าตรงโลตัสน้อยค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนู้นนะหน้านิคมอุตสาหกรรมนะ
จ้ะ
โอเคกี่โมงครับตรงนั้น
ตรงนั้นตี 4ถึง 3 โมงเช้า
ตี 4ถึง 3 โมงเช้านะโอ้น้ำจิ้มน่ารับประทานมาก
จ้ะ
เหนียวหนึบเลยทีเดียว
จ้ะ น้ำจิ้มมะขามค่ะ
น้ำจิ้มมะขามนะโอเคเลย
จ้ะ
แล้วผู้ช่วยวันนี้ได้ค่าแรงเท่าไหร่เนี่ยมาเนี่ย ไอติมแท่งหนึ่ง
อ๋อทำไมพูดถูก
<laughs> โอเคเรียบร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตครับมาซื้อบ่อยไหมฮะ
มาซื้อบ่อยครับ
เป็นไงบ้างร้านนี้อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
อร่อยนะโอเคไงก็ขอบคุณมากนะครับแวะมาเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับนะวันนี้ใช้เป็นหม้อนะ
ครับผม
ใช้เป็นหม้อแล้วเพราะว่ากระทะทอดไก่
โอเค กระทะทอดไก่หม้อไว้ทอดลูกชิ้นนะ
จ้ะ
หม้อเบอร์อะไรเนี่ยป้าขอดูหน่อย
28เบอร์28
อ๋อ28นะ
จ้ะ มันร้อนไวไง
มันร้อนไวนะโอเคแล้วน้ำมันก็ใสๆกันทุกวันเลย
ใช่ เดี๋ยวเก็บไปหน่อย
เตาก็ใช้เป็นเตาหัวเร่งนะครับ
จะเอาหัวเลข
ถังแก๊สก็เป็นใช้แบบวาล์วหัวเร่งนะครับ ถัง15 โลครับผม นี่ครับเพื่อนๆทางร้านใช้เป็นพ่วงข้างครับผม ป้าพ่วงข้างทำมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
พ่วงข้าง6,000 6,900
6,000 6,900ทำที่ไหนมาครับผม
อยุธยา
อยุธยานะโอเคมีชื่อร้านไหมชื่อร้านไหม
จ้ะ วัดอยู่หน้าวัด
วัดอะไรเอ่ย
วัดตโนดเตี้ย
วัดตโนดเตี้ยนะโอเค
จ้ะอยุธยา 6,900
แล้วค่าที่เท่าไหร่
ค่าที่40 บาทค่ะ
40 บาทโอ้สุดยอดกันเลยทีเดียว นี่ครับเพื่อนๆเขาจะจ่ายค่าที่กันที่ร้านทองนะครับเพื่อนๆในสุดเลยครับผม ตรงนี้จะเป็นถนนเจษฎาวิถีครับผมตรงนี้จะวิ่งมาจากมหาชัยครับผมจะวิ่งผ่านนิคมอุตสาหกรรมสินสาครมาครับผม จะเจอปั๊มคาเทคนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะไปวัดโคกขามครับผม แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้าย ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาเทคครับผม เข้ามาแล้วร้านจะอยู่หน้าร้านมอไซค์นะครับเพื่อนๆ สกลการวัฒนาสาขาสาลินครับผม คุณแม่ค้าครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
ขอให้ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีรูปหล่อด้วยบ๊ายบายหน่อยโอเคเล
สวัสดีค่ะ <laughs>
ย ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับกับรายการ มาดูกันครับผมแล้วก็อย่าลืมมาอุ่นกันด้วยนะครับร้านไก่ทอดไส้กรอกทอดลูกชิ้นทอด สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม